นะ จริงๆมันก็อ่านชื่อยากเหมือนกัน
เอาอะไรเธอไกด์
เทอร์ไกด์
เธอไกด์
เนี่ยที่อาจารย์เขียน คือป๋าพยายามจะสอนพวกเราให้มันเป็นสองเรื่องพร้อมกัน ว่าเราจะได้เข้าใจนะจริงๆชื่อมันเนี่ยฟังแล้วมันยากนะจริงๆมันเป็นภาษารัสเซีย มันเป็นเหมืองที่เจอครั้งแรก นะไม่ได้เจอบ้านเรานะแต่บ้านเราอะเรียกมันว่าไอ้เหล็กไหลเจ็ดสีใช่ไหม จริงๆมันเป็นอัญมณีที่ประกอบด้วยสองอย่าง คือเฮมาไทต์ กับ โกเอไก
อ๋ออะไรนะ เกอร์ไท
โกเอไทต์
ไม่ใช่
ใช่ชื่ออะไรครับหมอ
เกอร์ไท G O A G O
อันนั้นชื่อมันแต่ว่าองค์ประกอบทางเคมีของมันนะครับมันมาจากเฮมาไทต์ กับโกเอไทต์
O A
โกเอไทต์เนี่ยเป็นสีลุ้ง มันรวมกันสองอย่างทีนี้บ้านเราอ่ะพอเห็นอะไรที่มันเป็นฉับพลันทรังสีมีสีแวววาวเนี่ย มันก็กลายเป็นของวิเศษ นะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเรียกตามว่าเป็นเหล็กไหล
เจ็ดสี
เหล็กไหลเจ็ดสีงอก ที่เขาเรียกว่างอกเนี่ยเวลามันเกิดฟอร์มมันอ่ะมันจะคล้ายๆเม็ดองุ่นมันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำ นะอาจารย์ชอบแบบเนี้ยชอบของแบบเนี้ย
ชอบมากเขาชอบมาก เขาชอบของแบบนี้
แล้วก็สะสมเยอะเยอะมากมีเป็นก้อนมีเป็นเม็ดมีเป็น
เก็บ ใช่ใช่ มีเยอะ
ทุกอย่างนะ แล้วก็เก็บไว้ก็เหมือนเมื่อกี้ที่ท่านอาจารย์เขียนเนี่ยเวลาอาจารย์เขาก็เอามาแล้วก็ศึกษานะ
เก็บไว้ใช่
ก็ไล่พลังที่เป็นอัปมงคลนะครับ แล้วก็ ทำให้เราสมปรารถนาและอีกอันที่สำคัญคือ มัน นำพาสมาธิเวลาใส่แล้วนั่งสมาธิหรือว่าปฏิบัติสมาธิเนี่ย มันก็จะดึงดูดให้เรามีสมาธิได้มากขึ้น นะเขาก็เชื่อว่าอย่างท่านอาจารย์ก็เชื่อว่ามันเป็นฉับพลันทรังสีมันก็มีพลังของความเป็นมงคลนะเป็นสีลุ้งอย่างเงี้ยก็ใส่แล้วก็
สเปกตรัม
ช่วยนะแต่ว่ามันเหลือไม่กี่เส้นนะมันหมดแล้วก็หมดแล้วเพราะว่าไม่มีอาจารย์แล้วก็ไม่รู้จะไปหาจากไหนมาเหมือนกัน
ใช่
เก็บได้ใครมีโอกาสก็เก็บสวยดีนะครับ แต่ป๋าที่ชอบแบบว่าเวลาป๋าดูเรื่องหินมันก็จะ หาว่า คือให้มันเข้าใจเป็นวิทยาศาสตร์ด้วยในขณะเดียวกันเราก็เข้าใจในเชิงที่มันเป็น พลังพิเศษด้วยนะมันจะได้ใช้ไปด้วยกัน พูดถึงอัญมณีนะมีตัวหนึ่ง อันนี้ก็สำคัญ นะ บราว ของเก่านะครับที่ท่านอาจารย์มาสอน อ่านว่าอะไร brown banded
Brown banded
agate คือ agate มีหลายเฉดมีหลายฟอร์มมีหลายรูปแบบมากเลยมีเป็นกลมๆมีเป็นสามเหลี่ยม หรือบ้านภาษาไทยโบราณเรียกโมลา
โมรา แต่คนจีนเรียกหมาเหน่า
หมาเน่าใช่ ก็ตามคือ มันหาง่ายแล้วมันไม่ใช่หาง่ายมันคือมันมีเยอะมีหลายเฉดสีมีหลายรูปแบบ ซึ่งเขาก็เชื่อว่าถ้ามันเป็นหมาเน่าเนี่ยของคนจีนเนี่ย มันก็กันอัปมงคล แล้วก็ดึงดูดโชค มีหลาย pattern แต่ส่วนใหญ่ที่เขาเอามาใช้ในสมัยโบราณเขาก็จะ เอามาใช้เป็น ไอ้เครื่องประดับหน้าผาก ที่จะไปที่คาด หรือหมวกจองหวนอะไรพวกนี้หรือว่าเป็นลูกปัดที่เอามาห้อย ก็เป็นการใช้อัญมณีนะอันนี้ก็ธรรมดานี้ตามตัวเลยสีน้ำตาลที่ผลึกเป็นชั้นๆ banded เนี่ยคือมันเป็น layer เป็นชั้นๆนะครับ ก็ เนี่ยถ้าเราเข้าใจอย่างเงี้ยตัวต้นมันคืออะไรมันคืออาเกต เพราะฉะนั้นอาเกตก็มีคุณสมบัติในการป้องกันอัปมงคล นะปรับสมดุลหยินหยางทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ ทำนี่หน้านี้น่าสนทำให้รู้ว่าใครหวังดีหวังร้ายนะแล้วก็เลิกบุหรี่ ทำให้เจ้าของมีโชคลาภนะครับ ถ้าผู้หญิงมีท้องเนี่ยก็ทำให้แม่และลูกในครรภ์แข็งแรงไม่เจ็บป่วยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาก็ทำให้เรียนดีเรียนเก่งนะครับมีชัยชนะในการต่อสู้ในการ รบ นะครับแล้วก็รักษาสมดุลของหยินหยางนะครับอาจารย์สอนไว้เมื่อวันที่7 กุมภาพันธ์ปี 60ก็8 ปีที่แล้วนะครับก็ยังพอมีอยู่ในห้องเคล็ดนะครับสมัยก่อนเนี้ยเหมือนเวลาลูกปัดธรวดีหรือลูกปัดที่เขาเจอที่เม็ดหนึ่งเขาขายกันเป็นแสนพวกนั้นก็คืออาเกต แต่ว่ามันเป็นของโบราณแล้วบ้านเรามันไม่มีมันจะมีที่เป็นหลอดเหมือนหลอดกาแฟแล้วมีสี หรือมีที่เป็นรูปจี้ห้อยคอที่เป็นสีเป็นชั้นๆสลับสีขาวพวกนี้ก็คืออาเกตเหมือนกันมันเป็นของประดับ
แต่มันใสมันเป็นใสไงค่อนข้างที่จะใสใสค่ะ
มีทั้งใส
มีทั้งใสมีทั้งทึบ
คือ มีเขียวมีแดง มีเยอะ
มีน้ำเงินใช่
มีน้ำเงิน
พอดีเจอรูปพระพุทธรูปองค์ใหญ่ค่ะที่ ส่งเข้าไปในห้องเคล็ด ปกรณ์เอาขึ้นจอหน่อย
หรืออย่างหินนั่งสมาธิอาจารย์ก็จะเป็นอาเกตก้อนใหญ่ๆจะเป็นรูปกลมๆเป็นจุดกลมๆ เยอะพวกนี้ใช้เป็นทั่วไปเป็นของตกแต่งบ้านที่แกะสลัก
อีกรูปหนึ่ง
อันนี้คือเนี่ยอันนี้คือพระพุทธรูปที่ท่านอาจารย์สร้างใหญ่ไหม
ตอนปี55
เนี่ยหน้าตัก เนี่ยนะ ก็หนึ่งในผ้าปิดตานั้นนะก็เป็นหมวกของท่านอาจารย์ที่คุณหมอมาโชว์นั่นแหละ นะครับก็พระอาจารย์ก็เอาไปเย็บให้
แล้วพระองค์นี้อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่เชียงใหม่อยู่ที่วัดล้านตองอยู่ที่วิหารด้านนอกครับ
อาจารย์เขามีบุญนะสร้างพระองค์ใหญ่ขนาดนี้เลยเนาะ
เห็นไหมอันนี้ต้องหล่อทั้งหมด7ชิ้นแล้วก็ค่อยๆประกอบกันนะครับก็ไปทำพิธีที่วัด ต่อไปก็มีอะไร เมื่อกี้ที่หมอบอกนะถ้าลิงขี่ม้าก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเร็วๆใช่ไหม
ช้าง
แต่ถ้าลิงขี่ช้างเนี่ยมีช้างช่วยอุ้มชูแล้วผู้ใหญ่สนับสนุนอันเนี้ยก็ จะเอาช้างหรือจะเอาม้าก็แล้วแต่ แต่เอาทั้งช้างทั้งม้าเลยก็ได้ อ้าวม้ามันเร็วไงแต่ช้างมันแข็งแรงมันก็
ช้าง ช้างเป็นแบบ
สนับเป็น
มีศักย์ใหญ่
เฉียนเป็นสัตว์ใหญ่
มี
นะ มีอยู่ จำนวนหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ
สิบกว่าสิบกว่าสิบนิดนิด
หลาย นะ หรืออย่างที่ป๋า
สวยนะคะแบบจริงๆแล้วสวยมากเลยออกเขียวเขียวนิดนึง
สวย เนี่ย นะใครอยากได้ไปแล้วก็มี
เป็นหยกพม่านะคะหยกพม่า
หยกพม่า แล้วก็ที่วันก่อนป๋าไลฟ์ไม่รู้มีคนจองไว้อย่างในไลฟ์ มีพระราชลัญจกรหยกที่เป็นกิเลน
ส่วนอันที่เป็นโลหะนี่เป็นของท่านอาจารย์ท่านอาจารย์เก็บไว้
อันนี้เก่าอันนี้ของเก่า
ของเก่า
อันนี้ของรุ่นแรกๆเลย
ค่ะ
นะหลายสิบปีแล้วใช่ไหมตั้งแต่ปกรเรียนเนี่ยนะตั้งแต่เป็น
นานมาก
ป๋ายังมาไม่ทันเลย พี่นัทก็ไม่ทันเรียนตั้งแต่สมัยลูกดุกเดบัน
ใช่ใช่ก็ไปเจอใน
อยู่ในห้องอยู่ในโกดังใน
ที่อาจารย์เก็บ อยู่ในโกดังใกล้ใกล้บ้านหมาหมาหน้าบ้านหมาหมาค่ะ
ห้องพิธีเก่าอาจารย์นะครับที่อยู่ที่มิตรประชา
ค่ะ
มันจะมีห้องเก่าที่ท่านอาจารย์เก็บเคล็ดไว้ นะอันนี้ก็มาทบทวนให้พวกเรารู้แล้วก็เข้าใจเนาะใครอยากได้อะไรก็ไปดูที่หลังห้องแล้วเดี๋ยวเบรกก่อนแล้วเดี๋ยวหมอกลับมาสอนต่อนะ
ค่ะ